าสุดนะคะ ล่าสุด เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ในเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ถ้าเกิดเราพูดคำว่าเจ้าฟ้าหญิงเนี่ยแปลว่าเป็นลูกสาวของกษัตริย์ ซึ่งก็คือลูกสาวของกษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่ขณะเดียวกันก็เป็นน้องสาวของรัชกาลที่ 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ใช้ภาษาศัพท์ทางด้านราชการ เกี่ยวกับ ราชาศัพท์อะไรต่างๆไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอางี้ละกันค่ะล่าสุดนะคะ สมเด็จน้องนางเธอนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็คือเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าฟ้าหญิงของรัชกาลที่ 9 และเป็นน้องนางเธอของรัชกาลที่ 10 สรุปเลยนะคะวันนี้ นะคะท่านก็ทรงรถเข็นออกมาเสร็จแล้วก็มามีการเปิดกองทุน หทัยทิพย์ เปิดกองทุนนี้ตอนแรกดร.มัลลิกาก็คิดว่าท่านจะเปิดกองทุนทำอะไรสรุปเลยก็คือว่าท่านเปิดกองทุนเพื่อระดมนะคะน้ำใจของพี่น้องประชาชนและโดยท่านเนี่ยบริจาคองค์แรกทั้งหมด1 ล้านบาทแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็สามารถร่วมกันบริจาคได้โดยผ่านกองทุนหทัยทิพย์โดยสถาบันจุฬาภรณ์นะคะแล้วก็ได้มีการเปิดกองทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูเลขที่กองทุนอย่างถูกต้องก่อนนะคะ แล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ยกองทุนหทัยทิพย์ก็จะมีการนะคะนำไปช่วยสมทบทุนสร้างกำแพงเพื่อกั้นนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเพื่อที่จะให้เกิดการสร้างรั้วณเวลานี้เนี่ยนะคงจะเสด็จแล้วล่ะเสด็จน้ำแล้วล่ะว่าปัจจุบันเนี่ยทางกองทัพนะคะทั้งหมด4เหล่าทัพเขาประกาศออกมาก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่นะคะอนุทินจะไป ถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะทางกองทัพทั้ง4เหล่าทัพเนี่ยยังนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ได้ไปแถลงนโยบายต่อสภาแต่กองทัพเนี่ยเขาประชุมตกผลึกกันแล้วนะคะทั้ง4เหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็กองบัญชาการทหารสูงสุดทหารทั้งปวงเขาสรุปร่วมกันแล้วว่า วิธีการรับมือกับประเทศเขมรเนี่ยมีอยู่3อย่างอันที่1ต้องปิดด่านจนกว่าภัยคุกคามจะหมดไปอันที่2คือสร้างรั้วอันที่3ก็คือต่อสู้แปลว่าอันที่1กับอันที่2ถ้าเอาไม่อยู่ก็จะต้องต่อสู้การต่อสู้คืออะไรนั้นไม่ต้องไปถามนะคะคำว่าทหารจะต้องต่อสู้เนี่ยไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปถามเลยเพราะมันเป็นกลยุทธ์กลวิธีของทางยุทธการทางด้านการทหารเขาเพราะฉะนั้น3อันนี้เนี่ยมันตกผลึกแล้วและตอนนี้รัฐบาลชุดใหม่โดยอนุทินก็ประกาศแล้วว่าเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงให้เป็นเรื่องของทางกองทัพเพราะฉะนั้นทางนี้กองทัพก็คือจะต้องมีการขยับกันอย่างมียุทธศาสตร์แล้วล่ะนะคะโดยการขยับนั้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้กุศโลบายนะคะของรัฐบาลชุดนี้หรือว่าภายใต้กุศโลบายของสภาความมั่นคงแห่งชาติอันนั้นก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปและตอนนี้เนี่ยเมื่อ4เหล่าทัพประกาศแบบนั้นปุ๊บหลังจากนั้นดิฉันก็เห็นติดตามภารกิจของแต่ละเหล่าทัพนะคะแล้วก็มีการเตรียมพร้อม 100% เตรียมพร้อม 100% กองทัพเรือก็บอกเตรียมพร้อม 100% พร้อมที่จะมีการตุลุยบุยไอ้ตรงที่มีการมาค่อมนะคะดินแดนของเราตรงจุดที่จังหวัดตราดนอกจากนั้นแล้วบ้านอีก2หมู่บ้านบ้านหนองย่า บ้านหนองอะไรนะ บ้านหนองย่าแก้วแล้วก็บ้านหนองจานนะทางกองทัพภาคที่1ก็ เห็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา กูเห็นตั้งนานแล้วกูเพิ่งจะออกมาเมื่อวานเพิ่งเห็นแต่เมื่อวานเนี่ย ตั้งนานไม่ออกสักทีเพิ่งจะออกมาเมื่อวาน ออกสื่อเมื่อวานบอกว่าฮึดฮัดฮึดฮัดบอกว่าโอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วเปอร์เซ็นต์ตึมตั้มตึมตั้ม พร้อมแล้วทีนี้เนี่ย พร้อมกูรู้ว่าพี่พร้อมแต่ว่ากูรู้ว่าพี่พร้อมแต่กูถามว่าแล้วมึงจะล่อเมื่อไหร่โอ้ยปวดหัวมากสรุปนะคะก็ตอนนี้ก็ฮึดฮัดออกมาละกองทัพภาคที่1นะคะซึ่งส่วนแม่ทัพภาคที่1เนี่ยอย่าไปถามเลยเขากำลังขึ้นยศขึ้นบ้างขึ้นอำนวยอวยยศขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะไม่รู้ว่ามีดร.มริกาบอกว่า แม่ทัพคนที่หน้าเหมือนช้อนนะคนไหนนะชื่ออะไรกูก็จำชื่อไม่ได้แต่ละคนคือมึงนึกดูก็แล้วกัน แม่ทัพภาคที่2เนี่ยชื่อพลโทบุญศิลป์แต่แม่ทัพภาคที่1ชื่ออะไรกูจำไม่ได้ กูถามว่าเอ๊ะแม่ทัพภาคที่1ชื่ออะไรนะคุณนัทบอกว่าคนที่หน้าเหมือนช้อนไงว่างี้อ่ะ กูก็ไม่รู้คนไหนไงก็จำชื่อไม่ได้ก็แกนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแกก็ ไม่กูไม่รู้ทุกคนไม่รู้คนไหนจริงๆไงล่าสุดคุณพี่เบนผบ.กองกำลังบูรพานะคะทำเป็นฟึดฟัดฟึดฟัดออกสื่อเมื่อวานนี้ ก็เห็นหน้าพี่เบนออกมาโอ้โหเป่งมาเลยทีเดียวหน้าบวมเป่งมาจ้ะหน้าบวมเป่งเมื่อก่อนแกเคยหล่อนะเดี๋ยวนี้แกหน้าบวมเป่งมาจ้ะทีนี้แกก็ฮึดฮัดฮึดฮัดออกมาบอกว่าเอ้ยแกพร้อมพร้อมพร้อมกูก็ทุกคนเป็นทหารก็ต้องพร้อมหมดนั่นแหละแต่ว่าหนองยาแก้วกับอีหนองจานเนี่ยคือแบบคือพร้อมของคุณเนี่ยหมายความว่าเขียนจดหมายไปแล้วหรือว่าพร้อมของคุณคือพร้อมที่จะทำลายล้างแล้วก็เอาที่ดินคืนมาอธิปไตยคืนมาหรือพร้อมอะไรอันนี้ตุ้มรายการก็แปลกใจว่าเขาพร้อมนี่คือพร้อมอะไรวะก็จริงๆมันก็ต้องพร้อมมาตั้งแต่ตอนประมาณเดือนกรกฎาแล้วไม่ใช่เหรอวะก็คิดในใจเฉยๆไม่ได้ถามแกนะไม่ได้ถามออกไป นะคะ คิดในใจเฉยๆไม่ได้ถามออกไปทีนี้มีคนเขาเมาส์กันเยอะฉันก็เลยต้องมานั่งเล่าให้ฟังนิดหน่อยไม่ได้ดูถูกดูแคลนใครนะคุณพี่ดิฉันเข้าใจอยู่แล้วทหารแม่งเก่งทุกคนทหารก็เก่งทุกคนแหละนะคะทหารเก่งทุกคนเราก็เป็นกองเชียร์ทหารทุกท่านนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีเปรียบเทียบกันนิดนึงอ่ะคุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะคุณพี่เข้าใจนะคะโอเคก็ต้องมีเปรียบเทียบกันนิดนึงอ่ะใช่ไหม มันมีเปรียบเทียบกันนิดนึงอ่ะ นั่นแหละมีเปรียบเทียบกันอยู่หน่อยนึง ว่าเอ๊ะทำไมกองทัพทางฝั่งอีสานนี่มันดูทำไมดูเก่งจังเลยวะทำไมกองทัพทางฝั่ง เนี่ยใกล้นครบาลเนี่ยแถวๆเนี่ยกองทัพทางฝั่งไอ้ตั้งแต่สระแก้วไปถึงจังหวัดตราดทำไมมันดูจ๋องก๋อยวะเนี่ยทำไมมันดูจ๋องก๋อยจังเลยวะเนี่ยคือเขาเปรียบเทียบไงพี่เข้าใจไหม เขาเปรียบเทียบอันนี้ดร.มาริกาไม่ได้บูลลี่อะไรนะแต่ว่าเขาเปรียบเทียบไงเขาเปรียบเทียบดิฉันก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาเปรียบเทียบอย่างนี้แหละ เขาเปรียบเทียบให้ฟังฉันก็เลยมาเล่าให้ฟังไม่โกรธกันนะโอเคค่ะ ไม่โกรธกันไม่โกรธกันนะคะโอเคค่ะไม่โกรธกัน ไม่โกรธกันไม่โกรธกันนะคะไม่โกรธกันนะคะค่ะค่ะ หมายถึงว่า หน้าเหมือนช้อนน่ะแล้วก็ไม่ คือแบบ ก็จำชื่อไม่ได้ไง ก็จำชื่อไม่ได้เนี่ย แกชื่ออะไรกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ยใช่ไหมล่ะก็จำไม่ได้อะ สวัสดีทุกคน ต่อไปค่ะ ครับก็สมัยหน้าสมัครสสไหมดร.มัลลิกา ไม่ นี่พวกเธอจะมาสงสัยอะไรอ่ะทำไมฉันจะต้องสมัครหรือไม่สมัครอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไม สงสัยอะไรนักหนา ฉันจะเป็นอะไรและไม่เป็นอะไรเนี่ยทำไมเธอต้องสนใจล่ะเธอไปสนใจลูกหลานเธอสิเธอไม่ต้องสนใจฉันหรอก เว้นฉันไว้คนหนึ่งที่เหลือเธอไม่ต้องสนใจฉันเลยโอเคนะไม่ต้องสนใจฉันหรอก เลิศมากๆค่ะทุกคน เธอไม่ต้องไปสนใจฉันหรอกฉันไม่สนใจที่อยากจะทำงานการบ้านการเมืองอะไรหรอก ฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะฉันยังอยู่ในร้านวิจารณ์คนทั่วไปเนี่ยดีที่สุดแล้วฉันชอบโอเคนะฉันไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้นถ้าฉันเป็นอีกทีฉันเป็นนายกรัฐมนตรีฉันตั้งพรรคของฉันเองเลยฉันไม่ไปเดินตามก้นใครหรอก ถ้าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งฉันตั้งพรรคของฉันเองเลย 1000% 100% มึงไม่ต้องมาระแวงกูเลยว่ากูจะต้องโดดไปพรรคไหนมึงไม่ต้องระแวงกูหรอกมึงไม่ต้องระแวงกูเลย ตอนนี้เป็นแม่ค้า แต่มีความรู้เรื่องบ้านเมืองนิดหน่อย ตอนนี้เป็นแม่ค้าแต่ว่ามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการค้าขายเล็กน้อย แต่รู้เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองมากกว่า โอเคนะเพราะฉะนั้นจงยอมรับฉันในจุดที่ status ฉันเป็นแม่ค้าและเป็น CEO เจ้าของผลิตภัณฑ์ นะร้านของฉันเนี่ยก็เหมือนกันกับผลิตภัณฑ์ของยายดาราที่ออกไปร้องไห้อะ นั่นแหละเหมือนกันกิจการเนี่ยคล้ายกันแต่ของฉันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์25 item เยอะกว่า โอเคนะฉันเป็น CEO แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้น 100% โดยที่ไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร3กิจการของดร.มัลลิกา3บริษัทของดร.มัลลิกากูถือหุ้น 100% ทุกบริษัท <laughs> ไม่ต้องทะเลาะกับใครไม่ต้องซื้อหุ้นใครคืนมาด้วย โอเคนะ สอบตกตลอดชีวิตมึงไม่ต้องไปสนใจชีวิตกูหรอกสนใจชีวิตมึงเถอะว่ามีจะแดกหรือเปล่า นะไม่ต้องไปสนใจชีวิตดร.มัลลิกาหรอก ดร.มัลลิกาอยู่เฉยๆกู iPhone เนี่ยดูดิแค่อยู่กูอยู่เฉยๆกูก็มี iPhone 17 ใช้ตั้ง6เครื่องของมึงเนี่ย โทรศัพท์ รุ่นกระติกน้ำมึงอ่ะ มึงเนี่ยจะมีความรู้เยอะกว่าขนาดจะแชทเนี่ยยังใช้รุ่นกระติกน้ำแชทคุยกับดร.มัลลิกาเลยปะโถเอ้ย ดร.มัลลิกาเนี่ยเป็นสสสอบตกแต่มี iPhone 17 ใช้6เครื่องมึงก็นึกดูก็แล้วกันว่าของกูเนี่ยมีอันจะแดกแค่ไหนส่วนของมึงเนี่ยมีอันจะแดกไหมสนใจแต่เรื่องพ่อแม่มึงจะไปรักษาตับรักษาไตที่โรงพยาบาลใดเอางั้นก่อนมึงไม่ต้องมาสนใจดร.มัลลิกาหรอก โอเคนะ สวัสดีจ้า ไม่ต้องไปสนใจหรอก นี่กูจะบอกมึงให้นะเอาที่บ้านนี่สบู่นกแก้วเขาขายในเซเว่นนะและสบู่นกแก้วเนี่ยใช้เขาใช้กันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายระวังเขาฟ้องมึงนะ มึงไปเขียนสบู่นกก้งนกแก้วระวังเขาฟ้องมึงนะเอาอีนี่เวลากูฟ้องมึงเนี่ยมึงจ่ายกูแค่280,000นะสบู่นกแก้วฟ้องมึงเนี่ยเขาฟ้อง30 ล้านนะมึงระวังนะเอาอีหานี่ สบู่ดร.มาริกาคือสบู่ดร.มาริกาไม่ใช่สบู่นกแก้วเอามึงจะมานกแก้วนกขุนทองหาพ่อหาแม่มึงเหรอเอาอีหา อีนี่บ้านมึงใช้สบู่นกแก้วมึงก็ใช้สบู่นกแก้วของมึงไปสิมึงระวังสบู่นกแก้วฟ้องมึงนะเอาอีหานี่ เอามึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยไปไปนั่งขี้ไปเอาอีนี่ แหม นั่งวิจารณ์แต่คนอื่นเอ้าทำไมล่ะดร.มาริกากูมีคณะ นี่ ฉันจะถามเธอหน่อย การที่เราจะต้องวิจารณ์ใครต่อวิจารณ์ใครเนี่ยอันที่หนึ่งเราต้องมีอะไร อันที่หนึ่งเราต้องมีความรู้อันที่สองเราต้องมีอะไรอันที่สองเราต้องมีข้อมูลอันที่สามเราต้องมีอะไรอันที่สามเราจะต้องมี นะพื้นที่ที่มีคนมาฟังอันที่สี่ต้องมีอะไรอันที่สี่ต้องมีอันจะแดกก่อน ทำไมเพราะว่าการวิจารณ์เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเนี่ยมานั่งตอดนั่นตอดนี่เพราะฉะนั้นต้องมีอะไรต้องมีความกล้าหาญในการที่จะวิจารณ์เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรจะต้องมีความพร้อมในการที่จะวิจารณ์ดังนั้นคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ดี มีความพร้อมก็ดีแต่ว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมและมีอันจะแดกมีอันจะกินมากกว่ามึง ดังนั้นแปลว่าอะไรมึงเจอเนี่ยอย่าไปเหยียบหัวแม่ตีนมึงต้องยกมือกราบตีนเขาเข้าใจยัง มึงไม่พร้อมที่จะมานั่งฟังมึงก็ไปไกลๆส้นตีนกูเลยไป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  เม้นมาอีกทีนะแม่งกูบล็อกแม่งเลยส้นตีนรำคาญ อีพวกยากจนออกไปไกลๆไป แหมชีวิต นับถือคนติดคุกนับถือคนคอร์รัปชันโกงชาติโกงบ้านโกงเมือง ชีวิตมึงเนี่ยมันจะไม่ดีขึ้นได้ยังไงนับถือแต่คนโกงบ้านโกงเมืองฮะไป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 ไกลๆส้นตีนกูไปรำคาญแล้วเขียนมายายบ่อยๆอีง่าว เขียนขึ้นอะไรบ่อยๆปล่อยให้คนอื่นคอมเมนต์บ้างสิเม้นอยู่คนเดียวหรือไงอยากหาแสงหรือไงควาย แล้วอีโรคจิตไป ทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะ ทั้งหมดเป็นการแสดงค่ะขอเป็นช่วงเรียกเรตติ้งแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคนะคะ100 กรัมไม่ใช่สบู่ก้อนเท่าขี้หมูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยค่ะซื้อ1แถม1ส่วนสบู่ดำดร.มาริกาสบู่แก้สิวสบู่แดง <laughs> ไอ้พวกนี้ มาสวัสดีทุกคน ไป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 สบู่แดงสบู่ดำส่วนสบู่ดำแก้สิวไปที่สบู่ดำแก้สิวปักสบู่ดำให้ก่อน คนน่ารักเนี่ยเขาก็นั่งฟังตั้งใจฟังเขาก็รอฟังเขาก็ถามอะไรต่างๆอีกคนกวนตีนมันก็เข้ามากวนตีนและขณะเดียวกันระหว่างที่คนกวนตีนมันเข้ามากวนตีนอีกคนนั่งฟังมันก็นั่งรอมันนั่งดูมันกวนตีนอยู่ได้เราก็ต้องเม้นมาเวลามันมีคนเม้นมากวนตีนเราก็ต้องเม้นทับมันเข้าใจยังไม่ใช่นั่งดูมันโชว์โง่อยู่ตรงนั้นมันจะทำให้อีกคนที่โรคจิตเนี่ยเข้ามาป่วนเพราะว่ามันได้แสดงไงเข้าใจป่ะ ไอ้พวกนี้มันชอบแบบเข้ามาหาแสงวันๆอยู่ที่บ้านไม่มีใครเนี่ย ไม่มีใครชวนกินข้าว อยู่ที่บ้านแม่งญาติไม่นับญาติไง อยู่ที่บ้านขนาดแม่ยังไม่ชวนกินข้าวเลย มันเหงาไงโรคจิตไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเม้นทับมาแล้วก็เม้นทับมันไปไม่ใช่ปล่อยให้มันเม้นอยู่นั่นน่ะแม่งเม้นถี่ชิบหายเลยอีห่าพวกนี้ รำคาญ เอาสวัสดีทุกคน อยากรู้เรื่องบริษัทพลังงานแห่งหนึ่ง อ๋อบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งนั้น ก็คล้ายๆกับบริษัทพลังงานอีกแห่งหนึ่ง ที่ทักษิณแซ่อวยเคยเอาหุ้นไปขายอ่ะ จากนั้น ทักษิณแซ่อวยก็มีแผนเดิมเหมือนกับกรณีของการ เอารัฐวิสาหกิจของประเทศ ไปลงตลาดหลักทรัพย์ หลังจากนั้นปุ๊บบริษัทพลังงานอีกแห่งหนึ่งล่าสุดก็ปรากฏทักษิณแซ่อวยมันก็เป็นเป้าหมายของมันสรุปแล้วก็คือกลับมาในรอบ17ปี หลังจากจัดการกับปตท.เสร็จกลับมาในรอบ17ปีก็มาจัดการกับบางจาก เพราะฉะนั้นเรื่องที่มีการออกข่าวกันเกลียวกราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล และขณะเดียวกันอีเบนจมงอันจมินอีเบนจาอีเบนจามินอะไรนั่นของจริงเป็นนักล็อบบี้ยิสต์ ฝรั่งคนนั้นเป็นฝรั่งขี้นกแล้วก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ มีเมียอยู่เขมรแล้วก็มีเมียอยู่ประเทศไทย พอเป็นฝรั่งขี้นกแล้วก็เป็นล็อบบี้ยิสต์แล้วก็เป็นคนที่เป็นล็อบบี้ยิสต์ซื้อ เอาเงินฟอกเนี่ยไปซื้อเครื่องบินให้กับพวกเศรษฐีในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทักษิณแซ่อวยเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ตระกูลฮุนก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นล็อบบี้ยิสต์ประจำตระกูลฮุนโอเคนะคะตามนั้นแหละแค่นั้นเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก โอเคนะอ่ะฉันก็เล่าให้ฟังแค่นี้ส่วนถ้าเกิดเธอทำท่าจะรู้มากดีกว่าฉันเธอก็พิมพ์มาเธอก็เขียนของเธอไปเองแล้วก็รับผิดชอบของเธอไปเองนะ และขณะเดียวกัน กรณีล็อบบี้ยิสต์ที่ชื่อเบนจามินล่าสุดเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็นอนอยู่ที่นอนทวงหนี้ ทวงหนี้เอากับใครอะทวงหนี้ก้อนใหญ่ ที่มีการให้มาแล้วที่ประเทศไทยไม่รู้ใครรับมาบ้างไม่รู้ใครรับมา มานอนทวงหนี้